สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุกสี่ล้อยี่ห้อ MITSUBISHI รุ่น CANTER ปี สี่แปด ครับ รถห้างแท้ครับ ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ เครื่อง ซี เอ็ม สี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าเทอร์โบอินเตอร์ครับ ภายในอุปกรณ์ครบ แอร์เย็นครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สาม เมตร มีข้างเสริม รถขับดีวิ่งดีใช้งานปกติครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุกสี่ล้อป้ายเล็กไม่ติดเวลา คันนี้ขายในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ